สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับครูดิวกันต่อนะครับในวิดีโอถัดมานะครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะพาพวกเรามาดูกราฟของฟังก์ชันกำลังสองยังอยู่บทที่ 5 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพาราโบลานั้นเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 นะครับ พร้อมจะไปดูกันหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย let's go วิดีโอชุดนี้นะครับจะทบทวนครั้งที่แล้วก่อนนะครับทบทวนรูปสมการก่อนจำได้ไหมเด็กๆจำได้ไหมค่า a ที่เขาให้มาเนี่ยมันทำให้พาราโบลาของเราเปลี่ยนแปลงยังไงครับตอบยังไงนะถ้าค่า a ของเราเป็นบวกพาราโบลาของเราจะหงายถูกต้องไหมครับแล้วถ้าค่า a ของเราเป็นลบพาราโบลาของเราจะคว่ำจำได้ไหมครับจำได้ไหมเอ่ยจำให้ได้นะต้องจำให้ได้นะครับทีนี้ต่อไปครับค่า h ล่ะค่า h มองไปตรงนี้ล่ะถ้าในวงสีเขียวเนี่ยเป็นลบ h ก็แสดงว่ากราฟพาราโบลาของเราเนี่ยเลื่อนไปทางขวาถูกไหมครับซึ่งมันบ่งบอกว่า h ของเราเนี่ยเป็นบวกถูกไหมแต่ถ้าในวงสีเขียวของเราเป็นบวก h ก็แสดงว่าพาราโบลาของเราไปทางซ้ายเพราะมันบ่งบอกว่าค่า h ของเราเป็นลบถูกไหมครับลบลบ h จึงกลายเป็นบวก h นั่นเองอันนี้ย้ำมากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับต่อมาค่า k เป็นอะไรใครจำได้มั่งอ้าวขอเสียงหน่อยตอบหน่อยเร็วค่า k ทำให้กราฟของเราเป็นขึ้นหรือเป็นลงหรือพูดง่ายๆก็คือเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนั่นเองครับถ้าค่า k ของเราเป็นบวกกราฟของเราก็จะเลื่อนขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าถ้าค่า k ของเราเป็นลบกราฟของเราก็จะเลื่อนลงค่า k กับค่า a เนี่ยครูไม่ค่อยเป็นห่วงนะเป็นห่วงค่า h นี่แหละหลายคนยังทำผิดอยู่อันนี้คือความรู้ตั้งแต่วิดีโอ EP ที่ 2 มานะครับมาถึงก่อนหน้านี้เราก็มาดูแต่ละตัวว่าแต่ละ a เนี่ยทำหน้าที่อะไร k ทำหน้าที่อะไร h ทำหน้าที่อะไรจนมาถึงคลิปนี้เราเอาทั้งหมดทั้งมวลมาประมวลอยู่ในสมการเดียวกันแล้วเราจะมาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างขออนุญาตลบก่อนนะครับขออนุญาตลบก่อนพร้อมแล้วมาดูเลยนะครับอันแรกครับจากสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k พร้อมแล้วสั่นกระดิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราพบว่าถ้า a น้อยกว่า 0 ลักษณะของกราฟจะเป็นยังไงนะตะกี้บอกไปมันจะ คว่ำถูกไหมถ้ามากกว่า 0 มันจะ หงายถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำจะมีจุดต่ำสุดไหม มีจุดต่ำสุดไหม มีใช่ไหมครับจุดต่ำสุดของเราอยู่ที่จุดไหนครับจุด HK ถูกไหมเพราะว่าจุด H ก็คือจุดบนแกน x และจุด k ก็คือจุดบนแกน y แต่เขาไม่ใช้ x y ครูคิดว่ามันเขาน่าจะกลัวซ้ำกับเรื่องคู่อันดับนะครับเลยใช้จุด HK และเป็นพาราโบลาหงายอ้าวพูดผิดสลับอันถ้าเป็น พาราโบลาคว่ำจะไม่มีจุดต่ำสุดแต่ถ้าเป็นพาราโบลาหงายจะมีจุดต่ำสุดคือจุด HK นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ถ้าเป็นอันที่3ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำจะมีจุดสูงสุดไหมมีจุดไหนล่ะก็คือจุด H กับจุด K นั่นเอง นะครับแต่ถ้าเป็นพาราโบลาหงายมีจุดสูงสุดไหมคำตอบก็คือไม่มีใช่ไหมครับ ต่อมาแกนสมมาตร แกนสมมาตรเวลาเราวาดกราฟถูกไหมสมมุตินะทวนอันนี้ทวนนะวาดกราฟ ถ้ากราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้แกนสมมาตรก็อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือแกน y หรือ x เท่ากับ0ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมุติกราฟของเราขยับไปทางขวาสักนิดนึงกี่หน่วยไม่รู้แหละดังนั้นแกนสมมาตรของเราก็ทำไมครับ ขยับตามมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้เนี่ยเป็นแกน y อยู่ไหมครับ ไม่ใช่ถูกไหมแต่มันเป็นค่า x เท่ากับอะไรก็แล้วแต่ว่าของเราจะขยับไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างละกี่หน่วย ซึ่งค่าแกนสมมาตรเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแกน x ถูกไหมซึ่งค่าที่อยู่ขึ้นอยู่กับแกน x เนี่ยเราเรียกว่าค่า h ไม่ว่าจะเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำถูกไหมครับ <coughs> แกนสมมาตรต่อไปค่าต่ำสุดค่าต่ำสุดจะมีในเฉพาะพาราโบลาหงายซึ่งคำว่าค่าต่ำสุดเนี่ยก็ดูจากแกน y ซึ่งแกน y ก็คือตัว k ถูกไหมซึ่งค่าต่ำสุดจะไม่มีในพาราโบลาคว่ำแต่ในพาราโบลาคว่ำจะมีค่าอะไรแทนครับค่าสูงสุดก็คือดูจากตัวไหนเหมือนกันดูจาก k แต่จะไม่มีแต่ในพาราโบลาหงายก็จะไม่มีค่าสูงสุดแบบนี้ครับคือถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์มันนะมันจะง่ายมากเลย นะครับมันจะง่ายมากเลยอ้าวโอเคไปต่อนะครับแบบฝึกหัด ไว้นะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับแบบฝึกหัดที่ 5.5 จงเขียนกราฟของสมการต่อไปนี้อย่างคร่าวๆนะ เมื่อไหร่เจอสมการหน้าตาแบบนี้อันดับแรก ครูแนะนำให้หนูหาจุด HK ให้ได้ก่อน จุด HK จุด HK โดยที่ h ก็คือค่าที่อยู่บนแกน x k อยู่บนแกน y นะครับจุด HK h ของเราอยู่ตรงไหนนะจำรูปสมการได้ไหม y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k ข้อนี้ h ของเราเป็นอะไรครับ h เป็น 1 k ของเราเป็นลบ2หนูก็ไปดูเลยลบ1คู่อันดับ1กับลบ2อยู่ตรงไหน คู่อันดับ1กับลบ2อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้มาดูต่อเพิ่มเติมอีกว่าสมการพาราโบลาของเราเนี่ยหงายหรือคว่ำ ซึ่งจากข้อนี้เนี่ยพบว่าสัมประสิทธิ์ a ของเราเนี่ยเป็น4แสดงว่าข้อนี้เป็นพาราโบลา หงายนั่นเองเราก็วาดคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะครับย้ำนะว่าคร่าวๆก็จะได้เป็น y เท่ากับ4คูณ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ลบ2จบไหมครับจบ เป็นคร่าวๆนะแต่ถ้าหนูอยากรู้ว่าครู มันตัดแกน x ที่เท่าไหร่ตัดแกน x เท่าไหร่ผ่านอะไรบ้าง นะครับก็ทำการแทนค่า x ทีละค่าก็ได้ที่ครูเคยแทนให้เป็นลบ2ลบ1 0 1 2นะครับหรือจะหาจุดตัดแกน x ก็ให้ y เป็น0จะหาจุดตัดแกน y ก็ให้ x เป็น0อันนั้นก็ใช้ได้แต่วันนี้ครูจะมาพาเราวาดแบบ คร่าวๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะจะพาไปดูแบบคร่าวๆจะได้ทำไวยิ่งขึ้น ไซส์ไหนเนี่ยถึงจะสวยประมาณนี้นะครับ ต่อมาข้อที่2ครับ ข้อที่2 y เท่ากับลบ1บวก x ทั้งหมดกำลัง2ลบ3พร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อนี้อันดับแรกครับเหมือนเดิมเลยหน้าที่ของเราก็คือหาจุด HK จุด HK ของเราHK x h ก็คืออะไรนะแกน x ถูกไหม k ก็คือแกน y ถูกไหมเพราะฉะนั้น HK ของเราคือเท่าไหร่ครับ h ของเรา ตรงนี้เป็นบวก1แสดงว่าจริงๆ h ของเราคืออะไรครับ คือ ลบ1ถูกไหม ซึ่งที่ครูเคยบอกว่าลบลบ1มันจะกลายเป็นบวก1อะครับเพราะฉะนั้น h ของเราเป็นลบ1นะ k ของเราเป็นอะไรครับ k ของเราเป็น นี่ตรงนี้ลบ3ได้จุด HK แล้วนะครับได้จุด HK แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาหาเลย HK ของเราอยู่ตรงไหนx ลบ1 y ลบ3อันนี้2อันนี้ลบ2เพราะฉะนั้น h ลบ1 y ลบ3ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ ถูกต้องไหมครับทีนี้สังเกตเพิ่มครับ a ของเราเป็นลบก็แสดงว่าพาราโบลาของเรามันคว่ำถูกไหมมันคว่ำมันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ พาราโบลาคว่ำจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้เขียนสมการกำกับ y เท่ากับลบ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2ลบ3ได้ไหมครับ หน้าตาของเราก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำก็จะมีจุดอะไรนะจุดสูงสุดซึ่งจุด HK ตรงนี้แหละเรียกว่าจุดสูงสุดนะครับจุดสูงสุดแต่ถ้าค่าสูงสุดก็ตอบตัวข้างหลังถูกไหมเช่นเดียวกันข้อข้างบนนะครับ จุด HK ลบ1 2อันนี้เรียกว่าค่าอะไรครับ ไม่ใช่ค่าสิพูดผิดจุดอะไรครับจุด ต่ำสุดถูกไหมค่าต่ำสุดก็คือลบ2ใช่ไหมครับโอเคนะ ต่อมาข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 y เท่ากับลบ3คูณ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2บวก3พร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อนี้เหมือนเดิมครับหา hk h ของเราเป็นเท่าไหร่ครับ เด็กๆลองหยุดแล้วก็ตอบก่อนสิ h ของเราเป็นอะไร h ของเราเป็นบวก1เราก็ต้องตอบมันเป็นลบ1ถูกไหมเพราะมันจะลบลบเป็นบวก แล้วก็ k ของเราเป็น3ถูกต้องใช่ไหมครับอ้าวที่เหลือวาดกราฟเลยครับh ลบ1 k 3 h ลบ1 k 3ก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้กลับมาดู a ของเราครับ a ของเราเนี่ยเป็นลบ แสดงว่าพาราโบลาของเราเป็นพาราโบลาคว่ำถูกไหมก็วาดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เขียนชื่อสมการกำกับ y เท่ากับลบ3คูณ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2บวก3โอเคไหมครับ ต่อมาครับข้อที่ 4 สมการพาราโบลาของเราคือ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2บวก2นะครับไปดูกันเลย เหมือนเดิมครับหน้าที่ของเราคือหาจุด HK นะครับจุด HK HK ขออภัยเขียนชิดไปหน่อย จุด HK นะครับ h ของเราตรงนี้เป็นบวก2ก็แสดงว่า h ของเราเป็นลบ2 k ของเราอยู่ตรงนี้เป็นบวก2ก็เป็น2ได้เลยนะครับไปกันครับลบ2 2อยู่ตรงไหนลบ2 2อยู่ตรงไหน x ลบ2 y 2ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหมครับ x ลบ2 y 2ทีนี้มาดู a ครับ a ของเราเป็นอะไรข้างหน้าไม่เขียนอะไรแสดงว่ามันเป็นเลขอะไรครับ เลข 1แสดงว่าเป็นบวกแสดงว่าพาราโบลาของเราหงายใช่ไหมครับแบบนี้เขียนชื่อสมการกำกับ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2บวก2นั่นเองได้แล้ว เป็นไงครับยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับไปต่อนะต่อมาครับข้อที่ 4จงพิจารณาสมการต่อไปนี้และตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 5 โดยไม่ต้องเขียนกราฟคำสั่งเขียนไว้ดูดีมากโดยไม่ต้องเขียนกราฟแต่ถ้าใครมองไม่ออกก็เขียนกราฟคร่าวๆได้นะครับซึ่งมันจะทำให้หนูเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ามันตัดแกน x ตัดแกน y ไหมอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าแบบ professional แล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้อ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ สมการที่ 1 y เท่ากับลบ x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2บวก1อ้าวตอบให้ได้หงายหรือคว่ำครับ คำตอบก็คือ คว่ำถูกไหมเพราะเป็นลบอ้าววงคำว่าคว่ำไว้ ข้อ2ครับขอไม่อ่านสมการนะหงายหรือคว่ำครับ ตอบคว่ำข้อ3ครับหงายหรือคว่ำครับตอบหงาย ข้อ4ครับหงายหรือคว่ำครับตอบหงาย ความหงายเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับเป็นสิ่งที่ง่ายมาก ต่อมาครับอันที่2เราจะมาพิจารณากันก่อนว่ามันจะหา จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดอย่างข้อนี้เป็นพาราโบลาคว่ำแสดงว่าต้องมีจุดสูงสุดถูกไหมครับ สมการที่2ก็เช่นเดียวกันเป็นพาราโบลาคว่ำก็ต้องมีจุดสูงสุด เช่นเดียวกันสมการที่3เป็นพาราโบลาหงายต้องเป็นจุดต่ำสุด นะครับและสมการที่4เป็นพาราโบลาหงายก็ต้องมีจุดต่ำสุด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดหาจากตรงไหนนะครับตอบได้ไหม เก่งมากหาจากจุด HK นะครับหาจากจุด HK เพราะฉะนั้นมาดูครับข้อแรก HK คืออะไร ข้อแรก h ของเราคือลบ4ก็ต้องตอบ4ถูกไหม1เพราะฉะนั้นข้อแรกของเราจุด HK ก็คือ4กับ1โอเคไหมครับ ต่อมาข้อที่2 h ของเราเนี่ยเป็นบวก2เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ต้องตอบอะไรครับลบ2ถูกไหม k ของเราเป็นลบ4ก็ใส่ไปลบ2ลบ4จุดจุดจุดไม่รู้ให้มาทำไมเนาะครูก็แปลกเกะกะเปล่าๆนะครับ ต่อมาข้อ3ครับ h ของเราเป็นลบ3ก็ตอบ3 k ของเราเป็นลบ8ก็ได้จุด hk เป็นเท่าไหร่ครับ3กับลบ8ต่อมาสมการที่4ครับ h ของเราเป็นบวก3เพราะฉะนั้นตอนตอบต้องตอบเป็นลบถูกไหมแต่ k ของเราเป็นบวก1ดังนั้น hk จึงได้เป็นลบ3กับ1ได้ไหมครับได้ไหม ต่อมาครับมาหาค่าสูงสุดต่ำสุดค่าสูงสุดต่ำสุดในหาไม่ยากก็คือดูที่แกน y หรือตัว k ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ k เป็น1 k เป็น4ลบ4 k เป็นลบ8 k เป็น1นะครับดังนั้นค่าสูงสุดเราก็เอามาเติมได้เลยนะครับ ค่าสูงสุดก็คือ ขอเขียนเฉพาะตัวเลขนะครับจริงๆเวลานักเรียนตอบนักเรียนต้องเขียนว่าค่าสูงสุดคือ y เท่ากับเท่านี้ y กับเท่านี้ครูขอเขียนแค่ y เท่ากับ1ถูกต้องไหมอันนี้ y เท่ากับลบ4อันที่3 y เท่ากับลบ8อันที่4 y เท่ากับ1โอเคไหมครับ ทีนี้พอได้ค่าพวกนี้ปุ๊บลืมไปว่าเราต้องระบุว่าเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด สมการที่1มีจุดสูงสุดก็แสดงว่าต้องเป็นค่าสูงสุดสมการที่2เป็นจุดสูงสุดก็แสดงว่าต้องเป็นค่าสูงสุด ใช่ไหม ต่อไปสมการที่3ครับ มีจุดต่ำสุดก็ต้องเป็นค่าต่ำสุดและสมการที่4เป็นจุดต่ำสุดก็ต้องเป็นค่าต่ำสุด จบไหมครับจบไหม ต่อไปแกนสมมาตร แกนสมมาตรตะกี้เราคุยกันแล้วว่าแกนสมมาตรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าที่อยู่บนแกน x ถูกไหม ซึ่งในเรื่องพาราโบลาเนี่ยแกน x นะครับ แกน x ก็ที่เปรียบเสมือนกับเป็นตัว h เพราะฉะนั้น สมการที่ 1 h ของเราคือ 4 ดังนั้นแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 4 โอเคไหมครับ ต่อมาสมการที่ 2 แกนสมมาตรขึ้นอยู่กับแกน x x ของเราคือตัว h h เป็นลบ2ดังนั้นแกนสมมาตรจึงเป็นลบ2ง่ายไหมง่ายมากนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ3เก่งมากครับ และข้อสุดท้ายครับ ใครตอบได้เอาไป 2 คะแนน แกนสมมาตรคือ x เท่ากับลบ3นั่นเอง โอเคนะครับได้นะได้นะ ต่อไปครับ โจทย์ถามว่าตัดแกน x และแกน y ที่จุดใด ตัดแกน x และแกน y ที่จุดใดข้อนี้ขออนุญาตวาดภาพประกอบเนาะเผื่อใครหลายคนที่ยังไม่ทันเนี่ยจะได้มองออกว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับมาดูกันสมการที่ 1 ครับ สมการที่ 1 เนี่ย จุด HK เนี่ยมันอยู่ที่ 41 จุด HK มันอยู่ที่ 41 และเป็นพาราโบลาคว่ำนักเรียนนึกถึงความเป็นจริงครับ ขอลบตรงนี้นะ ขอใช้กราฟตรงนี้นะครับ 4 1 4 1 1 2 3 4อันนี้ 1 4 1 ตรงนี้ และเป็นพาราโบลาคว่ำปื๊ดนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เวลานักเรียนสังเกตเนี่ย นักเรียนจะพบว่ามันตัดแกน x ไหมครับ ตัดแกน x ตรงนี้ถูกไหม แล้วก็อาจจะมีตัดแกน y ด้วยก็ได้ และที่สำคัญจำได้ไหมว่าการหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน x ให้อะไรเป็น0นะ ให้ y เป็น0ถูกไหม แต่ถ้าหาจุดตัดแกน y เราจะให้ x เป็น0อันนี้จำได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มาครับ เราจะหาจุดตัดแกนอะไรก่อน หาจุดตัดแกน x ถูกไหม ถ้าจะหาจุดตัดแกน x เราต้องให้ y เป็น0หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น0นะ ให้ y เป็น0สมการที่ 1 ครับ ถ้าให้ y เป็น0ถ้าให้ y เป็น0ก็จะได้0เท่ากับลบ x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2บวก1ถูกต้องไหมก็ย้ายลบ x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2ไปไว้ทางซ้ายมือก็จะกลายเป็น x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ1โอเคไหมครับ โอเคไหมทีนี้ปลดกำลัง2ออกครับ ก็จะได้กลายเป็น x ลบ4เท่ากับบวกลบ1ถูกไหมดังนั้นครับก็จะได้ว่า x เท่ากับ1บวก4กับ ลบ1บวก4ใช่หรือไม่ ทีนี้พอได้ปุ๊บก็จะได้ว่า x เท่ากับ5กับ3ถูกไหมครับซึ่ง x ที่เป็น5กับ3เนี่ยต่างให้ y เป็นอะไรครับ ให้ y เป็นอะไร y เป็น0เพราะฉะนั้น มันก็จะตัดแกน x ที่คู่แรก3 0คู่ที่2 5 0ทันนะครับ อันนี้เรื่องแก้สมการกำลังสองเนี่ยไม่พูดเยอะแล้วนะต่อไปครับเราจะหาจุดตัดแกน y จะหาจุดตัดแกน y เราก็ให้ x เป็น0ก็จะได้ว่า y เท่ากับลบ0ลบ4ทั้งหมดกำลังสองบวก1 0ลบ4ได้ลบ4ลบ4ทั้งหมดกำลังสองได้ลบ16เอ้ยพูดผิดได้16 16เจอลบข้างหน้าก็เป็นลบ16บวก1ดังนั้นจึงทำให้ได้ว่า y ของเรามีค่าเท่ากับลบ15แต่ x ของเราเป็นอะไรเป็น0ใช่ไหมครับดังนั้นมันจึงตัดแกน y ที่ x 0 y ลบ15นะครับ ต่อมาสมการที่2สมการที่2สมการที่2คือ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ลบ4ไปดู hk ครับ hk อยู่ที่ลบ2ลบ4เป็นพาราโบลาคว่ำลบ2ลบ4ลบ2ลบ4hk ตรงนี้เป็นพาราโบลาคว่ำ ตัดแกน x ไหม หน้าตากราฟคร่าวๆนะน่าเกลียดมากตัดแกน x ไหมไม่ตัดแน่นอนเพราะอยู่ใต้แกน x อยู่ควอแดรนต์ที่3นะครับทีนี้ตัดแกน y หรือเปล่าจะหาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น0ใช่ไหมครับให้ x เป็น0นี่นะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ3คูณกับ0บวก2ทั้งหมดกำลัง2ลบ4ในวงเล็บครับ0บวก2ได้2 2กำลัง2ได้4ลบ4ลบ3คูณ4ได้ลบ12ลบ12คูณลบ4ได้ลบ16นั่นหมายความว่าตัดแกน y ที่พิกัด x เป็น0 y เป็นลบ16ทันไหมครับถ้าไม่ทันกดย้อนดูก็ได้นะหรือหยุดทำความเข้าใจก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่3ครับ ข้อที่3มาดูกันดูกราฟก่อน ข้อที่3สมการที่เขาให้มาคือ y เท่ากับลบy เท่ากับ2คูณ x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ลบ8ไปดู hk ครับ hk คือ x เป็น3 y เป็นลบ8 x 3 y ลบ8 3ลบ8ก็อยู่ข้างล่างนี่แหละประมาณนี้ลบ8เป็นพาราโบลาอะไรครับหงายถูกไหมแสดงว่าอันนี้ตัดทั้งแกน x แล้วก็แกน y นะครับ เพราะฉะนั้นหาจุดตัดแกน x ก่อนหาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 ก็จะได้เป็น 0 เท่ากับ 2 คูณ x ลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ 8 ย้าย 8 ไปก็ได้ว่า 8 เท่ากับ 2 คูณ x ลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ย้าย 2 ไปหารก็จะได้เป็น 4 เท่ากับ x ลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 2ต่อไปปลดกำลัง 2 ออกก็จะได้ว่าบวกลบ 2 เท่ากับ x ลบ 3ถูกต้องไหม ดังนั้นคำตอบแรก x ก็คือบวก 2 3 ตัวนี้ลบอยู่ย้ายไปบวกก็เป็นบวก 3 กับอีกอันนึงลบ 2 บวก 3 สรุปของเรา x ของเราคือ x ได้ 5 กับ 1ในขณะที่เราได้ x เป็น 5 กับ 1 แต่ y ของเราเป็นอะไรครับ ถูกต้องครับ y ของเราเป็น 0 ก็ได้จุดตัดแกน x ที่เป็น x เป็น 1 y 0 กับ x เป็น 5 y 0 นะครับ ทันนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาหาจุดตัดแกน y ครับ จะมาหาจุดตัดแกน y ก็ให้ x เป็น 0 ก็จะได้ว่า y เท่ากับ 2 คูณ 0 ลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ 8 ในวงเล็บครับ 0 ลบ 3 ได้ลบ 3 ลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ได้ 9 ลบ 8 2 คูณ 9 ได้ 18 18 ลบ 8 เหลือ 10 เพราะฉะนั้นถ้า x เป็น 0 y จะเป็น 10 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจุดตัดแกน y นะครับ x 0 y 10 โอเค ต่อไปสมการที่ 4 สมการสุดท้ายครับ y เท่ากับ2ส่วน3 x บวก3ทั้งหมดกำลัง2บวก1อ้าวไปดูจุด hk กันก่อน จุด hk ข้อที่ 4 ครับลบ3 1x ลบ3 y 1ลบ3อยู่ตรงนี้1อยู่ตรงนี้ 1อยู่ตรงนี้นะครับ ข้อนี้เป็นพาราโบลาหงายโชคดีหน่อยเป็นพาราโบลาหงายแสดงว่าข้อนี้ตัดแกน x ไหมไม่ตัดนะครับก็แดดไป ถูกต้องไหมทีนี้ตัดแกน y ไหมที่จุดใดตัดแกน y ที่จุดใดก็ให้ x เป็น 0 ใช่ไหมครับก็จะได้เป็น y เท่ากับ2ส่วน3คูณ0บวก3ทั้งหมดกำลัง2บวก1คิดเลขครับ2ส่วน3ในวงเล็บ0บวก3ได้3 3กำลัง2ได้9ก็คูณ9บวก1ตัดครับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ3 1 3 3 3 9ก็จะเหลือ2คูณ3เป็น6บวก1เป็น7นั่นหมายความว่าตัดแกน y ที่จุด x เป็น0และ y เป็น7โอเคไหมครับพอได้ไหมเอ่ย สรุปนะครับสรุป สรุปนะครับ สมการพาราโบลานะครับ ที่อยู่ในรูปของ y คูณ a อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองทั้งหมดกำลังสองบวก k นะครับ อย่าลืมนะ ค่า a เนี่ยบอกว่ามันหงายหรือมันคว่ำถูกไหมค่า h เนี่ยบอกว่ามันไปซ้ายหรือมันไปขวา และค่า k เนี่ยบอกว่ามันขึ้นบนหรือลงล่าง สิ่งที่อย่าพลาดก็คือค่า h โอเคไหมครับจำให้ได้นะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย